ตุ้งหนึ่งหมายหนึ่งแต้มนะครับ
บุ้ยคือดอกงามใช่ไหมอะ
งามคือคนเห็น
โมกาทา
บ่บ่ใช่อีกอ่ะ
โมกาทา
เจ๊เจ๊
โมกาทา
เจ้าเจ้าใจเนี่ย
ใช่ปะใช่ปะ
ไปแม่บ้าน
มึงเลยโว้ยเจ้าเลย
บุ ย
เบิ่งไข่เห็ดปลอม
บ้าน ต้องบอกไฟ
อุ้ยบังเห็ดพญาอึงพี่น้อง ดูเห็ดคุณพ่อนะคะ
เห็ดปลอม
ดูเห็ดคุณพ่อค่ะ ในกระตะกร้า
เห็ดปลอม
VS เห็ดเราค่ะ
เอาเฮ็ดไปเด้อ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นี่ลุยนะคะวันนี้นะคะ เราก็มาขึ้นดงเก็บเห็ดนะครับ พี่น้องขาแพ้วผ้าบอยู่แพ้วผ้ากลับแล้ว ลูกๆก็ซ้อมเต้นแล้วแล้วแม่มาเก็บเห็ดพี่น้องขาขอเก็บเห็ดหนึ่งวันอยากมามาก เพราะว่าไม่ได้มาเลยหลายวันแล้วนะคะ
ค่ะ
สิพาไปเก็บเห็ดละโงกพี่น้องตอนนู้นต้องขอมหนาเนี่ย
มาพร้อมปลาหมึก <laughs> เขาเอิ้นไต่เลยเนาะมาไต่เห็ดมา
มาใต้เห็ดใส่หมอแบตต้อมเด็ดเจ๊เย้าใส่หมอแบตของตอบ
นี่นี่อะตรงนี้ไม่หมอแบบไปกับแม่ต่อเด้อฮะแล้วผ้าเดียวกันบ่บ่พ่อหมอแม่หาบ่เห็นที่ซันนี่
ไปพี่น้องไปเก็บเห็ด
บุ้ยคุณนายมาอย่างป่า ชุดเหลืองอ๋อย
อุ้ยเห็ดดอกนะเนี่ยยังไง นี่ นี่ เห็ดดอกนะนี่
ไผล่ะเตะขาดว่างหันเจมันแม่นอยู่บ่พยาน
นี่แม่เห็ดขาวนี่มาก
เขาเตะขาดเผยเตะขาดเดียวตาขา
นี่เห็นบอ กระตายอยู่หน้ารถไปเอามา
นี่เดียวเจ้นี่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 
เฮ้ยเรากูเห็นอยู่นี่หรอกนี่
นี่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 
เออเออเอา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 
เลิศอยู่เด้เนาะคิดว่าก็เลย
อืมก็เฮ็ดอันนี้ล่ะเขาเจ้าก็เก็บเฮ็ดอันนี้ล่ะกับเฮ็ดเอางอกไป
ฉันว่าจะใส่ของเห็นหลาย
มันเกิดเป็นหมู่เด้
มันคือหลายเนาะ
อะไรคุณยาว
โหดอกเดียวหนึงพยายามก้าวขึ้นมา
เจ้าเบิ่งเราย่างเนี่ยเราย่างแบบฟุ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 บเลย
ใส่ เบอร์เดี๋ยวไปหาให้
เจะของเห็ดบ่
ที่หมานแท้เจ้าของเห็ดปอเพิ่นมาปลูก
ว้าอีแม่
เกือบ
ของค้าแล้วก็มันล่ม
บ่ได้ลงง่ายปานนั้น
มือ แต่เขาเป็นควายเดชอตเมื่อกี้นี่
มันมีแต่
ปากข้ามดิน จบค่ะกลับบ้าน
ค่อยๆย่างเด้อแม่
เจ้าขึ้นมาอีก
มาเก็บเห็ดจ้าที่กันนะกับเจ้า คือบ่เห็ดเผาปานเจเหย้าเนาะ
กระเจเหย้าตัวนั้นไม่ยังอย่างนี้เจเหย้า
เห็ดดอกไม่ถือกระตาลงมา
มาเฮ้ย
เจเหย้าเจอยู่ห้องเมื่อไหร่
เห็ดระโงกดอกไง
ไปหาใบตองหน้าเจอยู่นี่อีหยังนี่ต้นน้องดังนี่
เจอแล้วนะคะ ดอกแรกของวัน
เดี๋ยวเขาพยายามเก็บใบตองหลังทางให้มันเอียงเผาป่านยากยาก
อุ้ย
บานโผ
อีเมิก
เจอเขาสิกลับไปจังไดเจพอดีเดี๋ยว
เท่าปานย่าเย้าสันมากว่า
เดี๋ยวไปเฮ็ดเสื้อ
เมียดต่อมหน่อย ไปพี่น้อง หาเห็ดต่อ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งหนทางอยู่นี่ เจ๊เย้าคือมาเห็นเห็ดอยู่นี่
เอ้าเจ้าคนตาดีเนาะ
บู
แต่เอามีดมาหวานบอมา
ดอกงามใช่ไหม
จบผมมีมีด
เดี๋ยวให้เอาอยู่มิด
เออไปเอามีดมาขีดมาสิ
เจ้าระบบเซ็นเซอร์บ่แม่เย้า
นี่เดี๋ยวไข่หนึ่งวันนี่ไข่หนึ่งเห็นกำลังขึ้นพี่น้องนี่เห็นปะกำลังขึ้น ถ้าเกิดมันเกิดเป็นหมูเด้ถ้าต้องหาเบงหมูมันก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง
บ้าเฮ้ย
ก็ได้สองดอก
ให้หนึ่งให้ อ๋อให้บ่
ใครหนึ่ง
อืมไข่หนึ่ง
มึงลองมันไปลองมันไปตรงนี้อะ
มันจะเป็นแถวเหมือนทหารเสือนี่บ่
เก็บเลยเฮ้ยไอ้วันทายอยู่แล้ว
พี่น้องปองไปนี่เดียวพี่น้องตุ้งนองหนึ่งไม้หนึ่งแต้มนะครับ
หอมเรื่องใช่เนี่ย
หนึ่งแต้มพี่น้องเดียวปาดตีนไปนะเนาะปาดตีนไปครับ ปีหน้าเกิดอีกเนาะ
อืม
นี่หนึ่งไม้ สวยงาม อะ
เราพากันโดดรถเนาะ
อีกหนึ่งไข่กำลังขึ้น
มันกำลังจะขึ้น
นี่คือ
กำลังจะขึ้น
อืมไข่หน่อย นี่ครับหนึ่งไข่กับหนึ่งดอกอ่าพบเจออีกหนึ่งไม้ ไม้นี้สองไข่ใหญ่
โอ้
อืมนี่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 ไม้นี้นี่นะนี่นะไม้นี้สองไข่ใหญ่นี่ ปาดตีนไว้พี่น้องสุดยอด ไปกันต่อครับผม
ค่ะดูไข่ห่านค่ะ ไข่ห่านเด้อนี่พี่น้องไข่ห่านบ่แม่นไข่เห็ดหุ่นน่ะอืมไข่สวยมากเลยสวยเหมือนคนเก็บ
อืมอะนายนี่พี่น้องปาดตีนออกเออมุ้ยสะอ่อนคักพี่น้อง จะเต็มตาแล้ว
เอาที่ขาวที่ขาว
เอาเลย ว้าว เจออีกแล้ว
หนึ่งไม้ครับอีกหนึ่งไม้อืมอืมครับ
ออกมาแล้ว
ตัดทิ้งไว้คือเก่านะครับ พี่นาจึงได้เกิดแต่ว่ามันเกิดหมองนี้พี่นาก็เป็นเท่าเห็นว่าบุนะครับ
อืม
หนึ่งไม้ครับ ไปต่อ
บุ้ยคือดอกงามใช่ไหมอะ
งามคือคนเห็น
เฮ้ยสะอ่อนค่ะ นี่เห็ดละโงก
ยังซ้ำหนังสอด
มันดอก หาหมูกาทาเป็นอะไรคือว่าห้องลำพึ่งหาหมูกระทะ มันอยู่ซ้ายเห็ด
บ่ไหวมันบ่เห็นว่าขึ้นรถใส่รถเฮาอยู่ไสไกลแล้วบ่
นี่เด้รถ หมูกาทาหมูกาทา
ใส่สิเนี่ยว่าบ่บ่ยังอีกว่ะเห็นปะ
หมูกาทา
เจ้เจ้
หมูกาทา
เจ้
นี่ลุยโอ้ยมันสิหาเฮ็ดไปทั่วเลยเนาะ
เมื่อย เมื่อยและก็ขึ้นรถซะปะ
บ้าน
เพื่อนว่าเฮงว่าเห็นจักดอก
ฮะ
โอ้ยเผ็ดแล้ว
ยังกว่าบัว
เจียว
แบบหมูทา
ตัวหมูล่ะเข้าสามเสียงเหรอเนี่ยเนี่ย
หมูทาทา
ตัวไปเรื่อย เมตตา
หมูกระทะ
หมูกาทา
หมูกระ ทะหมูกระท
ทา
เดี๋ยวถ่ายอีกก่อน
ะหมูกระทะ
หมูกาทา
หมูกาทาหมูหมูทา
เลิศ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 ไลกี้บอก
เอาใส่แล้วเจ้าใส่เหีย
เฮ้ย
เห็นแล้ว
ไปแม่บ้าน
เจ๊ทางนี้ดีมียาง
มันจะร่มนะพี่จ๋า
ไหนนะ
หมูกระทาอะหมูกระทาน่ะเห็นบ่ย้อนเขาลองหมูกระทะ
ไปค่ะไป
โอ้ย
ใช่เออ
อุ้ยซ้ำเฮา
คือสิว่าซ้ำเจ้าของ
เอามามาแล้วๆปาด
อยู่ห้าไปป่าไม่ถึงยังไง
อะ เปลี่ยนเปลี่ยนกันฮะ
ขยากใจสิ
มันก็ซ้ำๆกัน
มันบ่เป็นหมู่เนาะ
น่ะเห็นบ่มันจะฮูกว่าได้ซ้ำเอามาอันนี้ก็ได้มา
กำลังจะถอดใจก็ให้เห็นอีกดอกหนึ่ง
โอ้ยล่ะเปิดล็อกแรกเขาจะเปิดล็อกได้บ้าน
นี่เดดอกนึงอะนี่เลย
ใช่
เฮ็ดละโงกเหลียง
นั่นหมูกระทะ
หนึ่งไม้
อุ้ยขายเฮ็ดละโงกเดี๋ยวมันเป็นหมู่เด้
เฮ้ย
หาเบิ่งกันดู
นี่บ่
ละโงกสม
คุณนะว่าได้สามสี่ดอก
เปลี่ยนแล้วค่ะ
อ๋อเฮ็ดละโงกเหลืองเป็นหมู่เด้เจ๊ยาว
เอาไปแล้ว
เขาเอาบ่เบิดบ่
สองไข่
อะหมูกระทะลองอีกเห็นว่ามัน สองใครก็ใครอีมากนี่บอกปีค่ะ
เห็นบ่
ปี
จบ
ถ้าบ่มีกล้องก็คือตบ
ชาร์จฟิวเวอร์ ไปหากันต่อพี่น้อง แล้วพออึงมาแล้ว
แฟนบ่คือบ่ออก
เบิ่งเลยโว้ยเจ้าเลย
บู ย
เมืองไทยเฮ็ดปลอม
บ้าน ห้องหอหอย
อุ้ยเบิ่งเห็ดพญาอึงพี่น้อง ดูเห็ดคุณพ่อนะคะ
เฮ็ดปลอม
ดูเห็ดคุณพ่อค่ะ ในกระตะกร้า
เฮ็ดปลอม
VS เห็ดเราค่ะ
เบิ่งเฮ็ดอุ้ยเบิ่งเฮ็ดละงูกินข้าว
เฮ็ดปลอมยังไงเฮ็ดละโงกปลอม
ไข่แบบยืมมือบักลายนี่
VS เห็ดเราค่ะ
ใครก็เห็นอยู่นั่น
ไหนอันไหนอู้ไข่บักใหญ่พุ่นน่ะใครไดโนเสาร์
ตั้งเก้าหม้ออยู่
ที่ดูกรอบแล้ว
อยู่อยู่รอกันได้นี่
ป้าเจไปอ่านขี้เหล็ก
นี่นี่สี่หาใครนี่อยู่รอกันเลย
ก็คือ เราก็จะกลับแล้วนะคะ
ใช่ยิงเด้
จะไปอ่านขี้เหล็กค่ะ
อุ้ย
มันบอก
อืม
คน
คนหลายพี่น้องนึกว่ามันบุญบังไฟ หลายคักไฟวางมันไม่ยิ่งหอย คนคือหลายคักเถอะพอ
หลายอยู่แห่งหลาย
ไปทั้งหนาผาแหงคัก รถเป็นเศร้า
เฮ็ดเกิดแล้วบุญที่กัน
รถเป็นเศร้าอยู่พุ่น
หลาย
เกิดก็สิบ่ได้ดอกคนย่างเป็นแถวเป็นหน้าไป
เห็ดเกิดบ่คู่คน
คนเยอะมากนะคะ เราก็จะกลับบ้านค่ะ หมูกระทะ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 หมูหมูกระทะ
หมูกะ ฮ่า
มันไม่เห็นเหตุค่ะ มันวกไปวนมา มันก็ออกมาที่เดิม
เขาวนมานี่สามรอบแล้วเนาะคืนมาหารถ
อืม มันไปทางอื่นบ่ได้แหม มันวกไปวนมา มันก็ออกมาสอดหม้องเก่าบ่ มันบ่รู้จักทางไป คือแบบเหมือนว่าเราเดินไปไกลอยู่นะ แต่ว่ามันมาสอดปั๊บออกก็ใกล้รถคือเก่า เหลียวเห็นรถคือเก่าแหม จะเลยแล้วล่ะพี่น้อง จะกลับแล้วนะคะ วันนี้ก็หมานแค่นี้ค่ะ